สวัสดีครับ มาพบกับผม JCBL เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาไปสอบถามน้องๆที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ น้องๆไทยใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยว่าเขามาเมืองไทยกันทำไม มาเมืองไทยด้วยเหตุผลอะไร มาอยู่เมืองไทยด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็เหตุผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพาไปสอบถามทีละคนนะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ႁဵတ်းသင်လႄႈ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းထႆး။
ၶႂ်ႈလႆႈငိုၼ်း။
ၶႂ်ႈလႆႈငိုၼ်းၶၼၢတ်ႈၼႆႉၶႃႈ။
ၶႂ်ႈလႆႈငိုၼ်းၶၼၢတ်ႈၵႄႈ။
ၸႂ်ႈယဝ်ႉ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။
ၶႂ်ႈလႆႈၸူႉဝႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၽူဝ်။
ၽူဝ်ၶႂ်ႈလႆႈ။
ၶႂ်ႈလႆႈငိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။
ႁဵတ်းသင်လႄႈ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းထႆး။
ၶႂ်ႈလႆႈမေး။
<laughs>
မိူင်းႁဝ်းႁႃမေးဢမ်ႇလႆႈ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะคะว่าเรามาเมืองไทยทำไม เรามาเมืองไทยเพราะว่ามาเรียนหนังสือค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม ผมฟ้าเมืองนะครับ มีคำถามมาว่าเรามาประเทศไทยทำไมนะครับ ในส่วนตัวของผม ผมมาเรียนนะครับ ทำไมจึงมาเรียนทางนี้ เพราะทางนี้เราจะมีโอกาสเรียนฟรีถึง ม.3 ด้วยนะครับ เพราะถ้าอยู่ทางพม่านะครับ การที่แบบอยู่ชนบทหรือว่าที่ห่างไกลในเมืองนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีทรัพย์หรือว่าเงินต่างๆนะครับ ที่จะเรียนให้แบบสูงๆเนี่ยครับ โอกาสมันยากครับ แล้วอีกอย่างโอกาสเรียนก็น้อยครับ เพราะว่าชนบทไอ้ที่ต่างๆนะครับ มันโอกาสที่จะได้เรียนยังไม่มีครับ เพราะบางที่ยังไม่มีโรงเรียนครับ ถ้าเป็นผู้ชายอย่างนี้ก็ต้องไปเรียนตามวัดแบบนี้ครับผม ดังนั้นจึงมาประเทศไทยเพื่ออยากหาความรู้หรือว่าเพื่อเราได้เรียนรู้ต่างๆนะครับ เพื่อจะได้พัฒนาตัวของเราหรือว่าครอบครัวของเราด้วยนะครับ ครับ มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ ที่พี่ถามว่าทำไมถึงมาทำงานในเมืองไทยใช่ไหมคะ เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยค่ะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปที่เยอะแยะมากมายให้กับคนที่ชอบถ่ายรูปแบบเรา แล้วก็ประเด็นหลักก็คือเงิน ค่าแรงที่นี่เขามีค่าแรงที่ดีกว่าที่นู่น แล้วก็เราสามารถทำมาหากินได้เยอะกว่าที่นู่นค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่นี่ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับ 100 คนก็ 100 เหตุผลนะครับ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าตั้งแต่ปลายปี 2020 ถึงปี 2024 นั้น มีหมู่บ้านถูกทิ้งร้างกว่า 2,000 หมู่บ้าน ไม่ใช่ 2,000 หลังคาเรือนนะครับ 2,000 หมู่บ้านนะครับ ในชุมชนของคนไทยใหญ่นะครับ เพราะว่าสงครามระหว่างไทยใหญ่กับไทยใหญ่ด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็หนีเข้าไทย เพราะคิดว่าประเทศไทยยังไงก็ยังเป็นที่พึ่งสุดท้าย ประเทศไทยยังเป็นประเทศเมืองพี่เมืองน้องที่รอรับคนไทใหญ่ และผมก็หวังอย่างสูงว่าประเทศไทยนั้นยังคงเป็นประเทศที่ใจดี เป็นประเทศที่ยังให้โอกาสคนไทใหญ่อย่างที่เคยเป็นมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่หลบหนีเข้ามาแล้วผิดกฎหมาย หรือว่ามาทำผิดกฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็หวังอย่างยิ่งว่าคนไทยจะให้โอกาสคนไทใหญ่อย่างที่เคยเป็นมา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการศึกษา หรือว่าโอกาสทางหน้าที่การงานนะครับ ช่องของผมทุกวันนี้ที่มีได้ก็เพราะว่าคนไทยสนับสนุนนะครับ ครับผม ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ